สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unboxing เจ้า RME Babyface Pro FS กันนะครับ เจ้า Audio Interface จากค่าย อาร์ เอ็ม อี นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ RME Babyface Pro FS นะครับ Amazon เพิ่งมาส่งให้วันนี้เลย ก็เนี่ยครับ เป็น Audio Interface อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็นอกจากคู่แข่งอย่างเจ้า Universal Audio นะครับ ยู เอ ดี อาร์ เอ็ม อี เองเนี่ยก็มีประวัติยาวนานนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดหนึ่ง โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อุปกรณ์อยู่นี่แล้ว อ่านไหนมีปัญหา ก็เป็นคู่มือ คู่มือนะครับ user guide อันนี้ภาษา เยอรมัน ด้านนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เจ้าตัวกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องพลาสติก แข็งนะครับ แข็งแรงมาก ข้างในอันนี้คือสาย ยู เอส บี ยู เอส บี ยู เอส บี มา ยู เอส บี ซี นะครับ ยู เอส บี ซี อันนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี ยู เอส บี มา ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสาย มิดี้ นะครับ มิดี้ in มิดี้ out โอเค อันนี้เรา อันนี้คือ ตัว อาร์ เอ็ม อี นะครับ มาในถุง ถุงผ้าหรือถุงกระดาษ ถุงผ้าหรือถุงกระดาษ โอเคไม่เป็นไร นี่ครับ ไฟของเราก็คือ RME Babyface Pro FS นะครับ มี หก ปุ่ม สี่ ห้า หก แล้วก็รวมปุ่มอื่นด้วย ก็พอร์ตนะครับ Input Input สอง Output สอง แล้วก็ตรงนี้ Input สาม สาม สี่ แล้วก็หูฟังนะครับ หูฟังมี สอง ขนาด ด้านนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ช่อง ยู เอส บี ช่อง ดี ซี นะครับ ต่อกรณีต่อไฟฟ้าจากภายนอกนะครับ แล้วก็เป็นช่อง มิดดี้ แล้วก็เป็นช่อง เป็นช่อง เอ ดัต นะครับ ในกรณีที่ช่องนี้เราไว้ต่อในกรณีที่ต้องการพ่วงอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ รูปร่างสวยงามครับในกล่องนะครับที่มีมาให้ก็คือคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ คู่มือเล่มหนาเลย คู่มือ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ก็คือกล่องธรรมดา กล่องเป็นแบบนี้ ลืม อย่าลืมอันนี้นะครับ Register your product นะครับ Register your product จะอยู่ที่ห่อ แล้วก็ตัว RME Babyface Pro นะครับ แล้วก็อันนี้คือกล่องข้างในนะครับ กล่องพร้อมกับอุปกรณ์ ทั้งหมดนี้นะครับคือเจ้า RME Babyface Pro FS นะครับ เวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาดูว่าในอุปกรณ์ทั้งหมดมีอะไรบ้าง ก็เป็นไปดังนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ